ไปแม่ขอหน่อย
ใส่กล่องเลยนะแม่ใส่กล่องเลยนะ
เอาไปแก
รถเต๋อไปด้วย
เนาะ
รถเต๋อไปด้วย
เต๋อไปไหนคุณเต๋อ
เลยยิ้มเลย
วานเต๋อลงคุณร่วงเลย
ขึ้นรถกับเมียไปแล้ว
เมื่อวานลงเต๋อร่วงเลย
ไอ้เต๋อขึ้นรถกับเมียไปแล้ว
มีอยู่นี่
นี่อยู่นี่
เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันอยู่
20 โล20 โลเองกรุงเทพ
จะเดินแล้ว
เมื่อวานไม่ได้กิน
รอเดินอยู่รถเลย
ลุงก็ไม่กิน
เมื่อกี้ว่าลุงจะแบบทำเหมือนเมื่อวานแม่
เกมว่าหน่อย
เดียวจบ
เดานะ
เหลือ10 โลไปแล้วนะ ถ้าเหลือ10 โลจะไปแล้วนะ ถ้าเหลือ10 โลไป ไปวัด
อาจารย์เอง
ยังไงบ้างโอ้เหมือนเดิม เหมือนเดิม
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 ไม่พอใส่ค่ะ
ไม่ต้องใส่เยอะถ้ากินเยอะมันจุกมันจะเดินไม่ได้ กินแค่พอให้
อาจารย์เอง
ให้มันอยู่ในท้อง
อ้าวนุเอ้ยยื่นไป
อันนี้ข้าวกันเหลือ
วง
แต่ว่าหน่อไม้หมด
ขอสะเดานะแม่
อันนี้ไป
ขอสะเดา
มันมีไข่อยู่ข้างบน
อร่อยดี
เอาไข่มา
สะเดาอร่อยสะเดาอร่อย
ปลาหวาน ไม่ไปถูกกับน้ำปลาหวาน
ภาพอบอุ่นนะ FC เป็นภาพบรรยากาศที่อุ่นมากขอบคุณแม่มากเลยนะคะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วนะคะสะเดา
เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่
คอยตรงขั้นใหญ่ๆลูก
เดี๋ยวยา
คำใหญ่ๆอันนี้ว่าพ่อนี่
นี่นะวิวนี่แล้ว
นี่นี่ให้เลยกินกับไอ้นี่ด้วย
นี่เอาให้เลย
อ้าวลุงพลกินกับไอ้นี่ด้วย
ฮะ
เดี๋ยวไม่ได้
ใครก็ยังอุ่นอยู่ไหนใครยังไม่ได้
เจียวเนาะฮะไหน
นั่งได้บัด
ไม่มีพลาสเตอร์
นอนแล้วบัดนี้ คุณแล้วกับกี้ไปจอดนอนแต่กี้โลกไปแล้ว
ย่าย่า
นี่ยังโทษตามเนื้อเลย
ย่างไกลกับสิบคุกเอาเลย
แม่ชี้มีพลาสเตอร์ไหม จ้าจ้า
อ้าวแล้วผัดไทยอ่ะไทยอ่ะผัดไทยผัดไทยเร็ว
หรอครับวันนี้หัวหน้า ว่า
นั่งไปรับไป
ตรงไหนจะนี้ที่ไหนแล้ว
ก็คืนก็
ผมอยู่ตรงไฟ เสร็จยัง
ผัดไทยค่ะผัดไทยใคร มาเร็วเร็วเร็ว
แม่ทีนแม่ทีน
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่รู้แล้วนั่งหมดเลย
โอ้ เอาแอดขายดี
ทำไมไม่คุย
ไม่รู้ไปทำอะไร
อย่างนี้เนี่ย
ค่าแดง
ไม่ว่า
กำลังขายของอยู่
ลุง ไม่ว่ากอก
ไม่กินนั่งดูนะ
มันบอก มีไงสุดหรอ
ไม่รู้แล้วมันจะไปแดงก็แดงเลย
เอ้า
แดงหมดเลยเหรอ
อันนี้ก็เป็นทีมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นไง
แดงไปรถ
ไหวไหม สู้ไหว
ไม่ตัวอะไรแดง
สู้ไหม <laughs> ป่าไทยบ้าน ป่าไทยบ้านก็ตก ดูป้าไทยบ้านโอ้ยขอบคุณค่ะ
อ้าวนู่นนี้
เอาเลยไม่มีที่จะไปนั่น
กับข้าว
เอาสิ
แล้วก็ไปจอดรออยู่ตรงนั้นกับทิศ
เรา อร่อยมาก
นั้นไม่ได้
อ่ะเขาบอกแบบอันนี้ค่อยกินข้าวอยู่ตรงนี้รอพระเจ้าดิเสร็จยังไงค่อยไปรับของ
วันนี้ก็พวกเราก็ทานข้าวเสร็จแล้ว
เอายังเอายัง
เหลือแค่
อยู่ตรงแยกไฟแดงเลยนาแกมาหน่อยนึง
เขาเรียกว่า เริ่มนะเริ่ม
หมดเลยบอกหมดเลยบอกเติร์น
สามแยกจอมณี
หมดแล้วมีสามอัน
จอมณีบอกสามแยกจอมณีสามแยกจอมณีสามแยกจอมณี
มีอีกไหม
จอมณี ซ้ายมือ
เอาใครจะ ผัดไทย
ไทยผัดไทย ใช่คุณแม่
อ่ะนะฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ แม่คะ
โอเคถ้ามีอะไรโทรมาเด้อ
ยิ้ม
โทรมาเครื่องนี้นะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ค่ะ
โอ้
บ้านไปไหนอ่ะ
สาวปานกกอกเฮ่แล้ว
คุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่จินตนานะคะ ที่ให้กับข้าวมาเนาะ
อ้าวก็มาด้วยกันสาวปานเฮ่ไปที่เดิม สาวปาน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของลุงพลทั้งผลิตภัณฑ์นะคะจากในนามของจาก นะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
ปลาเสบียงของเราก็กินข้าวอยู่ฝั่งโน้นนะคะ FC กับข้าวกับปลาของเราเนาะ หลังจากกินข้าวอยู่นะคะแม่ จินตนาก็เอาผัดไทยนะคะ มาเสริมเนาะ
เอาได้ยังสุเทพ
พี่ไม่มาแล้วเขาจะมาอย่างไรพี่
คิดอะไร
ไทยผัดไทยก็อยู่ท้องแล้ว
ไปหัวเราก็ดูอยู่เราเจ๊อยู่ ได้อะไรกิน เมื่อวาน
ขนมค่อย
อืม
ขอยุติกันท่านะครับขอยุติ
อืม